สวัสดีครับ ข่าวบันเทิง News มาแล้วครับ เซบาสเตียนยอมพูดแล้ว ตนรวยจริงไหม เผยความสัมพันธ์ดิวล่าสุด เซบาสเตียนลี สามีดิวอริสราเคลื่อนไหวล่าสุด เปิดสาเหตุเก็บรูปในไอจีเกลี้ยง พร้อมประเด็นความร่ำรวยและความสัมพันธ์กับดิวอริสรา งานนี้ชัดเจนทุกประเด็น โดยเซบาสเตียนได้โพสต์ไว้ว่าถึงเพื่อนๆทุกคน ตลอดช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมามีข่าวเกี่ยวกับผมที่ถูกบิดเบือน พูดเกินจริง หรือถูกเขียนขึ้นเพียงเพื่อสร้างความบันเทิงและดึงดูดความสนใจ หลายพาดหัวถูกสร้างขึ้นเพื่อยอดคลิกมากกว่าความจริง ผมอยากชี้แจงว่าทำไมผมถึงได้ทำการเก็บถาวรไม่ใช่ลบ โพสต์ทั้งหมดในอินสตาแกรม เหตุผลนั้นง่ายมาก ในช่วงสองปีครึ่งที่ผ่านมาผมไม่ได้โพสต์อะไรด้วยตัวเองเลย นอกจากสตอรี่ ผมรู้สึกว่าความทรงจำเหล่านั้นเป็นเรื่องส่วนตัวสำหรับผม เป็นเครื่องเตือนใจถึงช่วงเวลาที่ดีขึ้น นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผมจึงไม่ต้องการแบ่งปันมันในที่สาธารณะอีกต่อไป โพสต์เหล่านั้นไม่ได้สะท้อนตัวตนของผมในวันนี้ ผมไม่มีอะไรต้องปิดบัง อีกทั้งผมเลือกที่จะเก็บถาวรรูปภาพทั้งหมด เพราะอินสตาแกรมกลายเป็นพื้นที่ที่ไม่เป็นมิตรสำหรับผม ผมรู้สึกไม่สบายใจที่จะแบ่งปันชีวิตส่วนตัวอีกต่อไป ผมเหนื่อยกับการที่รูปของลูกๆ พ่อแม่และตัวผมเองถูกนำไปใช้สร้างข่าวปลอม ทั้งที่ความจริงแล้วเราเป็นคนที่รักความเป็นส่วนตัวกันมาก ยกเว้นแต่ดิว ผมเชื่อว่าทุกคนสมควรได้รับความเป็นส่วนตัว แม้แต่บุคคลสาธารณะอย่างดิว การอยู่ในสายตาของสาธารณชน อาจมาพร้อมกับความคาดหวังบางอย่าง แต่เรายังคงเป็นมนุษย์ที่มีสิทธิ์ในพื้นที่ส่วนตัว ความเป็นส่วนตัวเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ทุกคนควรเคารพ ไม่ว่าบุคคลนั้นจะมีสถานะหรืออาชีพอะไร ไม่มีใครควรถูกเปิดเผยเรื่องส่วนตัวโดยไม่ได้รับความยินยอม และมันไม่ยุติธรรมเลยที่ช่วงเวลาของเราและครอบครัวจะถูกนำไปใช้เพื่อความบันเทิงหรือเพื่อสร้างกระแส ผมเข้าใจดีว่าผู้คนให้ความสนใจในตัวผม แต่ผมต้องการบอกให้ชัดเจนว่า ผมได้เรียนรู้เรื่องราวทุกอย่างจากข่าว เช่นเดียวกันกับทุกคน ผมต้องแยกแยะว่าอะไรคือความจริง อะไรคือเรื่องโกหก ซึ่งเป็นกระบวนการที่ใช้เวลาและทำให้เหนื่อยล้า จนถึงตอนนี้ผมยังไม่สามารถเข้าใจได้ทุกอย่างอย่างถ่องแท้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีอุปสรรคทางด้านภาษาและวัฒนธรรม สิ่งที่ไร้สาระที่สุดที่ผมถูกกล่าวหาคือการเกี่ยวข้องกับอาชญากรรม ข้อกล่าวหาเหล่านี้เป็นเรื่องโกหกและไม่มีข้อมูลความจริงเลย ตั้งแต่การเชื่อมโยงผมกับการพนันออนไลน์ไปจนถึงคอลเซ็นเตอร์หลอกลวง และตอนนี้ผมกลับถูกกล่าวหาว่ามีส่วนพัวพันกับการขายอาวุธ เรื่องราวเหล่านี้ไม่เป็นความจริงแม้แต่น้อย ผมตกใจกับวิธีที่สื่อพยายามบิดเบือนภาพลักษณ์ของผมอย่างมาก สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นการทำลายชื่อเสียงอย่างชัดเจน และผมจะไม่ยอมให้มันดำเนินต่อไป ข้อกล่าวหาเหล่านี้ไม่เพียงแค่สร้างความเสียหาย แต่ยังเป็นอันตรายต่อชื่อเสียงและบุคลิกของผม คนที่รู้จักผมย่อมสามารถยืนยันความบริสุทธิ์ของผมได้ ผมอยากชี้แจงเกี่ยวกับกระแสข่าวเรื่องความร่ำรวยของผมด้วย ผมไม่ได้ร่ำรวย หากผมมีอะไรในชีวิต มันมาจากความรักและการสนับสนุนจากพ่อแม่ของผม ซึ่งทำงานหนักมาตลอดชีวิต เพื่อให้ผมมีโอกาส สิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับผมคือลูกๆ ผมอยากให้เขามีสุขภาพแข็งแรงและเติบโตอย่างดี นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผม ทุกอย่างที่ผมมีในวันนี้มาจากการที่พ่อแม่ของผมทำงานหนักและมอบโอกาสให้ผมสร้างชีวิตของตัวเอง ผมไม่เคยอ้างว่าตัวเองร่ำรวย และขอให้ทุกคนหยุดคาดเดาเรื่องที่ไม่เป็นความจริงนี้ ถ้าผมเคยทำผิดพลาดไปอาจเป็นเพราะผมอวดความสำเร็จของตัวเองมากเกินไป ในยุคที่โซเชียลมีเดียครองโลก ผมไม่เคยตระหนักเลยว่าสิ่งนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม แต่ตอนนี้ผมได้เรียนรู้แล้ว นับจากนี้ไปผมจะใช้ชีวิตอย่างเงียบๆ และอุทิศตนให้กับครอบครัวเท่านั้น ดิวคือแม่ของลูกๆของผม และเธอจะเป็นเช่นนั้นตลอดไป ผมเชื่อว่าเธอจะทำในสิ่งที่ถูกต้องต่อจากนี้ ผมเชื่อว่าเธอจะขออภัยและกลับใจในสิ่งที่ผิด และดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านั้น ทุกการตัดสินใจของผมรวมถึงการเขียนจดหมายฉบับนี้ล้วนทำเพื่อประโยชน์ของลูกๆของผม พวกเขาคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผม และผมต้องการปกป้องพวกเขา ด้วยเหตุนี้ ผมจึงขอความเป็นส่วนตัวให้กับลูกๆ และตัวผมเอง ผมต้องการให้ทุกคนเข้าใจด้วยว่าผมสามารถพูดแทนตัวเองได้เท่านั้น ไม่ใช่แทนดิว เธอเป็นผู้ใหญ่และต้องรับผิดชอบต่อผลที่ตามมาด้วยตัวเอง ผมเชื่อว่าเธอไม่เคยมีเจตนาที่จะทำร้ายหรือสร้างความเสียหายให้กับใคร ในตอนนี้ผมมุ่งเน้นไปที่เรื่องส่วนตัวและครอบครัวของผม ผมขอขอบคุณทุกคนที่รู้จักและยังคงสนับสนุนผม สำหรับคนที่มีคำถาม ผมมองว่าเราจะสามารถหาทางทำความเข้าใจกันด้วยความยุติธรรมและความเคารพ สำหรับข้อมูลเท็จที่ถูกเผยแพร่โดยนักสืบออนไลน์บน เฟซบุ๊ก และแหล่งอื่นๆ ผมจะทำการโต้แย้งและชี้แจงข้อเท็จจริงในโพสต์แยกต่างหาก เป็นเรื่องสำคัญที่ความจริงต้องถูกเปิดเผย และผมจะใช้เวลาในการแก้ไขเรื่องที่จำเป็น ประเทศไทยเป็นสถานที่ที่ผมรักและเคารพอย่างสุดซึ้ง ผมรู้สึกซาบซึ้งกับความเมตตาที่ผมได้รับ และผมจะพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดด้วยความซื่อสัตย์ ขอบคุณสำหรับเวลาของคุณและความเข้าใจ ด้วยความจริงใจ เซบาสเตียน ข้อคิดเห็นของเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หนึ่ง อย่าเอาข่าวของผู้อื่นไปลง ถ้าไม่ใช่ข้อมูลแท้จริง เพื่อให้ทุกคนเข้าไปดูเยอะ สอง ชี้แจงกระแสข่าวความร่ำรวย ไม่ได้ร่ำรวย หากมีอะไรในชีวิตมันมาจากความรักและการสนับสนุนจากพ่อแม่ ซึ่งทำงานหนักมาตลอดเพื่อทำให้ผมมีโอกาส สิ่งมีค่ามากที่สุด สาม บางคนมีทรัพย์สินที่พ่อแม่สร้างมา เพื่อสร้างชีวิตของตัวเอง ไม่เคยอ้างว่าตัวเองร่ำรวย สี่ อย่าโพสต์บนโลกโซเชียล มันเป็นดาบสองคม ห้า ฝากถึงนักสืบออนไลน์เพจต่างๆ อย่าเอาข้อมูลเท็จของผู้อื่นมาเผยแพร่ ทำให้คนอื่นเข้าใจผิดกันหมด ทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรต่อคลิปนี้เชิญคอมเมนต์ได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ข่าวบันเทิง News ข่าวเรื่องราวของคนดัง มีมาให้รับชมกันทุกวันครับ